นะครับเสียงนิ่มดีครับอันนี้อันนี้คือคือว่าบ่เหยียบรถได้ครับเนี่ยบ่เหยียบรถได้ นะครับปกติเราขับรถนิ่มนะครับ เออ คันนี้ลงอ่ามันจึงเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้นนะครับ แต่ก็อย่างว่ารายเล็กเราก็ไม่ว่ากันนะครับห้าสิบหกสิบแรงเจ็ดสิบมันก็ใช้ได้ครับเจ็ดสิบแรงมันก็ใช้ได้ แปดสามสี่ศูนย์นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับจตุรงค์การเกษตรครับ แปดสามสี่ศูนย์ของปตุยครับ อันนี้คนเฒ่าคนไถคนไถบ่เฝ้าครับ ก็คือวัยรุ่นปตุยมันจะไถ ยองยองยองเอาไปเรื่อยๆ นี่ครับไถแบบนี้บ่เปลืองน้ำมันเนี่ยเนี่ย นะครับ ไปได้เรื่อยๆครับประหยัดน้ำมันน้ำแบบนี้ เป็นภารกิจนะครับหรือนะครับตออ้อยใบขาวโรคใบขาวนะครับเป็นโรคระบาดที่นะครับ เกิดนะครับ ในไร่ของเกษตรกรนะครับ ทุกทั่วทุกฐานถิ่นนะครับ ในตำราของสำนักงานอ้อยและน้ำตาลเนี่ยก็มีอยู่นะครับ ก็ติดไว้ก่อนแต่ว่า เอาคร่าวๆนะครับ คือกระบวนการเนี่ยมันมันเป็นแค่มันเป็นวิธีการป้องกันมากกว่านะครับ ก็คือว่าคัดเลือกท่อนพันธุ์นั่นแหละนะครับ คือให้มันปลอดเชื้อจริงๆดูยังไงก็ดูยากครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเครื่องปลูกที่ ที่ใช้นะครับเราต้องการความรวดเร็ว ทีนี้มันจะไม่มีเวลาไปคัดเลือกเลยครับ ตอนจ้างเขาตัดนะครับเขาก็ไม่ได้ดูหรอกครับเขาก็นับเป็นลำเป็นมัดเอาเขาตัดอะไรเขาก็นับหมดทีนี้ตอนคัดเลือกก็ไม่มีเวลาดู ในทางทฤษฎีบอกว่าคัดเลือกท่อนพันธุ์สะอาดแต่ว่าในทางปฏิบัติมันปฏิบัติได้ค่อนข้างลำบาก บูมากแล้วครับ นะครับเสียงนิ่มดีครับอันนี้อันนี้คือคือว่าบ่เหยียบรถได้ครับเนี่ยบ่เหยียบรถได้ นะครับปกติเราขับรถนิ่มนะครับ ขับแบบนี้นะครับเท่าแก่ยิ้มเลยครับ เพราะว่าขับแบบถนอมรถครับ น้ำมันก็สิบ่ได้เปลืองมันสิไปเรื่อยๆของมันเลยครับควันดำบ่ออกนะครับ แต่ถ้ารีบนะครับเอาควันดำมันออกเลย <laughs> เปลืองขนาดแบบนั้น เนี่ยครับ ถ้าขับของเราเองเราต้องขับแบบนี้ครับ ไปบ่ฟ้าบ่รีบนำอยู่ขนาดลองลองลองแต่ว่ามันอยากนอนพี่น้อง มันง่วงครับ อ่องลองอ่องลองอ่องลองเลยพี่น้อง เออ คันนี้ลงสู่จอเราบ่อยมากนะครับหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับ รถประจำของพ่อเตยครับมันเทอร์โบมันพังอยู่ บ่อยๆนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรครับแต่ว่าทีมช่างทีมช่างเขาก็เก่งครับซ่อมซ่อมขึ้นมาได้ครับ ทุกครั้งแหละครับ ทุกวันนี้นะครับเกษตรกรที่ รายใหญ่ๆก็นะครับเกิดขึ้นมานะครับเพราะว่า ทำการเกษตรเนี่ยนะครับมันมันมันไม่ได้นะครับใส่ชุดหรูหราแต่ว่าแต่ว่านะครับ ธุรกิจพวกนี้นะครับเขาก็มีตังเขารวยเงียบผมเรียกว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับ แล้วก็พอมันเพิ่มมากขึ้นนะครับความต้องการทางด้าน ตัวรถนะครับที่ใช้ในงานเกษตรกรรมเนี่ยนะครับ มันก็มากขึ้นนะครับ มันจะมากขึ้นกว่านี้นะครับ ออย่างที่อยู่ในต่างประเทศนะครับไม่ว่าเป็นจะเป็นตระกูลจอห์นเดียนะครับ ที่เป็น ผานไป ไถทีหนึ่งไปทีละเอเคอร์นะครับ คือไฮดรอลิกนะครับ พับ นะครับพับผานนะครับ ไป ไถครั้งหนึ่งนะครับหน้างานกว้างนะครับ เพราะว่าเขาเขาเป็นอุตสาหกรรมการเกษตรจริงๆนะครับของเรามันก็จะวิวัฒนาการไปทางนั้นแหละครับที่เขาเรียกว่าเกษตรแปลงใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรถไถคันใหญ่ๆนะครับมันจังอ่ามันจึงเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้นนะครับ แต่ก็อย่างว่ารายเล็กเราก็ไม่ว่ากันนะครับห้าสิบหกสิบแรงเจ็ดสิบมันก็ใช้ได้ครับเจ็ดสิบแรงมันก็ใช้ได้แหละครับ เป็นพันไร่ก็ทำไหวครับ น้ำมันได้เยอะอันขั้นละแปดสิบลิตรมือหนึ่งนะครับ ทำงานเกษตรครับมันไม่ได้แต่งตัวดูดีหรูหราแหละครับทำงานออฟฟิศนะครับเหมือนทำงานออฟฟิศ นะครับเหมือนมนุษย์เงินเดือนนะครับแต่ว่า ได้ก็ได้เยอะนะครับเจ๊งก็เจ๊งเยอะครับ <laughs> นะครับ ลงทุนก็เยอะครับทำธุรกิจการเกษตรนะครับ